การเปลี่ยนรูปแบบการไหลของน้ำ เพลิดเพลินไปกับการไหลของน้ำกรองที่มีให้เลือก2รูปแบบ ที่ปลายก๊อกงวงช้าง หมุนไปทางซ้ายมือ น้ำจะไหลแบบสม่ำเสมอคงที่ หมุนไปทางขวามือ น้ำจะไหลแบบสเปรย์ ก๊อกงวงช้างมีความยืดหยุ่นและสามารถขยับเคลื่อนที่ได้อย่างง่ายดาย สับเปลี่ยนการเริ่มและหยุดการกรองน้ำ หมุนมือจับที่หัวก๊อกน้ำไปทางขวามือเมื่อต้องการน้ำกรอง และไปทางซ้ายมือเมื่อต้องการน้ำธรรมดา การทำความสะอาดภายนอกเครื่องกรองน้ำ ทำความสะอาดหัวก๊อกน้ำ กล่องไส้กรอง และฐานของเครื่องกรอง ด้วยผ้าชุบน้ำหมาดๆหรือใช้ฟองน้ำกับสบู่อ่อนๆ ห้ามใช้น้ำยาล้างจานหรือจุ่มเครื่องลงในน้ำอย่างเด็ดขาด เพราะจะทำให้เครื่องเสียหายและทำให้การรับประกันสิ้นสุดลง ไฟแสดงการทำงานของไส้กรอง Aqua Nano มีเครื่องวัดปริมาณการไหลของน้ำที่จะทำให้คุณทราบว่า เมื่อไหร่จะถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนไส้กรองหลัก ทั้งนี้เพื่อให้มั่นใจได้ว่าคุณจะได้น้ำกรองที่สะอาดอยู่ตลอดเวลา